เพชรไพลินสอนชัย สาวโรงงานที่เผินๆเหมือนมีชีวิตปกติ แต่ใครจะรู้ว่าเธอมีความเจ็บปวดทางร่างกายอย่างแสนสาหัสจากโรคเนื้องอกของเส้นประสาท แต่เธอยังลุกขึ้นสู้เพื่อคนอื่นอีกหลายชีวิต
ท่านผู้ชมครับที่ได้ชมไปเมื่อสักครู่นี้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของคุณเพชรไพลินสอนชัยหรือน้องกฐินนะครับนั่งอยู่กับผมตอนนี้แล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จะบอกท่านผู้ชมว่าอย่างนี้ครับ ทำไมเรานำเรื่องราวของน้องกฐินมาฝากท่านผู้ชมในรายการเจาะใจเราทุกคนมักจะรู้สึกว่าชีวิตเราลำบากลำบนมีความทุกข์มีความไม่สบายทำไมเกิดมาแล้วต้องเป็นอย่างนี้แต่สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เรากลับเป็นคนที่มีความสุข เผื่อแผ่นอกจากดูแลตัวเองได้แล้วยังเผื่อแผ่ความดีงามต่างๆไปสู่คนรอบตัวได้แม้ว่าเราจะมีน้อยก็ตามมีความทุกข์มากก็ตามก็คือวิธีคิดในด้านบวกซึ่งคุณกฐินคิดตลอดเวลา
จ้ะ
จริงๆแล้วชีวิตของคุณกฐินเท่าที่ผมรู้เนี่ยเป็นชีวิตของคนต่างจังหวัดที่ แหมใช้คำว่าปากกัดตีนถีบยังน้อยไปนะโตขึ้นมาในครอบครัวที่มีลูกสองคน
จ้ะ
พ่อแม่ก็ไม่ได้ร่ำรวย
จ้ะ
พ่อมาป่วยเป็นอัมพาต
จ้ะ
หมายถึงว่าน้องยังเรียนหนังสืออยู่
จ้ะ
ก็ต้องดูแลพ่อ
จ้ะ
เหมือนวันลีเลย
จ้ะต้องวิ่งมาพลิกตัวเพราะว่าพ่อจะเป็นแผลกดทับ
ครับ
จ้ะไปตอนเที่ยงกินข้าวกับเพื่อนก็ไม่ได้เพราะว่าเราต้องมากินกับพ่อต้องมาหาข้าวให้พ่อกิน
หาข้าวให้พ่อกินต้องทำงานหาเงินให้ครอบครัว
จ้ะก็คือปักเสื้อนักเรียนอะไรที่เป็นเงินตัดผมอะไรอย่างเงี้ยเราทำหมดจ้ะ
ทำหมด พอเรียนไปได้สักพักหนึ่งมันก็ต้องเลือกว่ามีลูกสองคนคนหนึ่งส่งเรียนได้คนหนึ่งต้องทำงาน
จ้ะ จ้ะ
เรามีพี่หรือน้องครับ
มีพี่จ้ะ
มีพี่คนหนึ่งทำไมปกติเขาใช้พี่ทำงานแล้วน้องได้เรียน
จ้ะ คือ
ของหนูยังไง
พี่มีความฝันว่าพี่อยากเป็นครู
ครับ
เราเห็นความฝันของพี่สำคัญและอีกอย่างพี่เรียนเก่งกว่าเรา
ครับ
เราสละได้ก็ให้พี่เรียนเราก็ขึ้นกรุงเทพมา
พี่พี่ผู้ชายผู้หญิง
พี่ผู้ชายจ้ะ
พี่ชายเรียนหนังสือต่อเพื่อไปเป็นครู
จ้ะ จ้ะ
เราจบชั้นอะไรคะ
ชั้นมหกจ้ะ
มหกก็เข้ามาเป็นสาวโรงงานในกรุงเทพสมุทรปราการ
จ้ะ จ้ะ
วันหนึ่งรู้ตัวว่าเกิดอาการป่วยแปลกๆขึ้น
จ้ะ
อ่าเป็นยังไง
ก็ตอนอยู่มสองก็คือพ่อเสียตอนอยู่มสองเสร็จแล้วเราก็รู้สึกว่าสะโพกโตข้างหนึ่งมีก้อนๆ
อืม
เราก็แปลกใจมันเกิดอะไรขึ้น
อืม
ก็เลยไปหาคุณหมอที่คลินิกคุณหมอบอกว่ามันเป็นการหลั่งฮอร์โมนที่ผิดปกติเฉยๆไม่มีอันตรายใดๆ
ค่ะ
ตอนอยู่มสองเราก็ชะล่าใจก็เรียนไปปกติทำงาน
ก็คิดว่าไม่เป็นไรไม่ได้รักษาอะไร
จ้ะจ้ะแต่พอมาทำงานที่กรุงเทพมันเกิดอุบัติเหตุในการทำงานก็คือสะโพกเราไปชนกับ เหล็กที่ทำงาน
ค่ะ
มันเกิดอาการบวมขึ้น
อืม
ซึ่งเราก็ไปเลยไปหาหมอที่โรงพยาบาลสำโรงหมอก็ดูว่าเช็คอุลตราซาวด์ดูว่าเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่ามันไปเจอก้อนเยอะแยะเต็มไปหมด
ก้อนเนื้อ
ก้อนเนื้อที่ว่ามันมันไม่ใช่มันไม่ใช่เซลล์ธรรมดาของของกล้ามเนื้อเรามันเป็นก้อนเป็นปุดๆจะเป็นเนื้องอกเยอะไปหมด
เนื้องอกอ่ะ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นความเป็นไปของโรคนี้อย่างจริงจังจากคุณหมอนะครับในทางวิชาการว่ามันคือโรคอะไรเป็นอย่างไรนะครับเราไปฟังข้อมูลจากคุณหมอกันนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ทราบครับ
ในตอนต้นนี้นอกจากทำเอ็กซเรย์และทำ เอ็ม อาร์ ไอ เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์แล้วเนี่ย สิ่งที่ก่อนจะเราจะทำผ่าตัดคนไข้ที่เป็นเนื้องอกก็คือเราต้องตัดชิ้นเนื้อมาพิสูจน์ทางพยาธิวิทยาก่อน นะครับว่าเนื้องอกที่ผู้ป่วยเป็นนั้นเป็นชนิดใดแน่นอน บังเอิญกรณีของคุณของคุณกฐินเนี่ยเป็นเนื้องอกที่มันไม่แพร่กระจายไปที่ไหนชื่อทางภาษาอังกฤษก็คือ neurofibroma อันนี้เป็นภาพเอ็กซเรย์เราก็จะพบว่ามีเนื้อขาวๆนะครับมีลักษณะเป็นเส้นๆก็มีบางส่วนที่มีลักษณะเหมือนเมล็ดข้าวตรงส่วนนี้อันนี้ก็คือก้อนที่เนื้องอกอยู่ นะครับอยู่ภายในไขมันของสะโพกข้างซ้ายนะครับเวลาเรา รักษาก็คือเวลาทำผ่าตัดก็คือต้องเปิดผิวหนังบริเวณสะโพกเข้าไปแล้วก็ไปพยายามที่จะตัดเอาก้อนนี้ออกให้มากที่สุดถ้าทำได้นะครับซึ่งซึ่งจะเห็นได้ว่าโอกาสที่จะตัดออกได้หมดนี่โอกาสน้อยมากส่วนใหญ่แล้วจะตัดอย่างไรก็มักจะมีเศษของเนื้องอกของเส้นประสาทเหลืออยู่หลังจากนั้นเนื้องอกจะค่อยๆโตขึ้นมาซึ่งถ้าเราผ่าสามารถผ่าตัดออกได้มาก โอกาสที่มันจะโตขึ้นมาแล้วกลับมาให้เราผ่าตัดอีกครั้งหนึ่งก็จะนานออกไป ส่วนจะมีอาการปวดหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับว่าก้อนนั้นเนี่ยไปกดทับ เส้นประสาทหรือกดทับอะไรหรือไม่
คุณผ่าไปแล้วกี่ครั้งครับ
สี่ครั้งจ้ะ
ในเวลา แปดเก้า ปีนี้
แปดปีจ้ะ
สี่ครั้งแล้ว
จ้ะ
และยังต้องผ่าอีก
ต้องผ่าอีกจ้ะ
ทุกวันนี้ใช้ชีวิตยังไงมันมีอาการอะไรยังไง
มันก็ นั่งนานไม่ได้ยืนนานไม่ได้นอนหงายไม่ได้เลยระยะเวลาแปดปี
นอนหงายแบบคนธรรมดานอนหงายไม่ได้นอนปั๊บมันจะเป็นไง
ไม่ได้จ้ะเพราะมันจะทับก้อนจ้ะมันจะทับก้อนแล้วมันจะปวด มันจะปวดตุ๊บๆอย่างเงี้ยเราจะนอนไม่ได้เลย
นั่งอย่างนี้ก็ไม่ได้
นั่งอย่างนี้ก็ปวดเราต้องคือหนูคุยกับคุณอยู่คุณก็จะไม่รู้ว่าหนูกำลังบิดอยู่แต่คือหนูก็พยุงของหนูคือจะไม่ทับก้อน
อ๋อบางทีถ้าหนูต้องนั่งเอาข้างนี้ขึ้นเพื่อให้น้ำหนักไม่ไม่กดมาสะโพกข้างนี้
ใช่ ใช่ใช่จ้ะ
ก็ต้องทำ
ก็ต้องทำ
ทำได้ตามสบายนะครับ
จ้ะ
ตอนนี้คุณปวดอยู่ไหม
ปวดจ้ะ
เนี่ยที่นั่งคุยอยู่นี่คุณก็ปวด
จ้ะปวดจ้ะ
ไม่ผมกำลังคิดว่าผมเคยปวดท้องเคยปวดฟันเคยปวดหัว
จ้ะ
แต่มาแล้วก็ไปแต่ช่วงที่มันมาชั่วโมงหนึ่งหรือครึ่งชั่วโมงผมทรมานมากแต่คุณปวดอยู่ทั้งวันทั้งคืน
จ้ะ จ้ะจ้ะ เราต้องทำใจให้ชินเพราะเราต้องปวดไปอีกตลอดชีวิต แล้วก็พยายามมองมองโลกในแง่ดีว่าเราเป็นเนี่ยมันแค่นี้เรายังเดินเหินได้คนที่เป็นหนักกว่าเรามีเยอะแยะเขายังสู้ได้เขายังอยู่ได้ แล้วเรามีสองมือสองเท้ามีหนึ่งหัวใจ
อืม อืม
ทำไมเราจะไม่สู้
แล้วมีวูบไม่ไหวแบบใจไม่ไหวไหม
ใจไม่เคยท้อจ้ะ
จริงเหรอ
จ้ะมันเป็นการป่วยเพียงแค่แผลกายใจหนูไม่เคยมีแผลผลออกมาบอกว่าเราเราเป็นเนื้องอกไม่ใช่มะเร็งนั่นคือชีวิตใหม่
อ่า อ่า
ให้สัญญากับตัวเองว่า
ว่า
ตั้งแต่นี้ต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดกับชีวิตเรา
อืม
จะจนจะเจ็บยังไงแค่ไหน
อืม
เราจะไม่ท้อเพราะฉันไม่ตายแล้ว
ถ้าท่านผู้ชมคิดว่านี่เป็นสิ่งที่เธอเจอแค่นี้แล้วยังไม่ใช่ คุณพ่อป่วยจนเสียชีวิตดูแลต้องมาเป็นสาวโรงงานเพื่อส่งให้พี่ชายเรียนเป็นครู
จ้ะ
ก็หวังว่าจะชีวิตดีขึ้นตอนนี้ส่งทางบ้าน
จ้ะ
เงินเดือนสาวโรงงานที่หนูทำอยู่เท่าไหร่
เจ็ดพันบาทจ้ะ
เจ็ดพันบาทแบ่งยังไง
แบ่งให้แม่สามพันบาทให้พี่ชายสองพันบาท
อีก สองพัน ให้พี่ชาย
จ้ะ จ้ะ
เหลือเรา สองพัน
จ้ะ
ทุกวันนี้คุณใช้ชีวิตเดือนละ สองพัน
จ้ะ
อยู่ได้
อยู่ได้
ท่ามกลางความเจ็บปวดด้วย
จ้ะ
พี่ชายเป็นเป็นอะไรครับทำไมไปส่งพี่ชายเรียน
เป็น เป็นไตวายระยะสุดท้ายปริญญาที่ได้มาก็เป็นเพียงกระดาษใบหนึ่งที่วางไว้ที่บ้านซึ่งซึ่งหนูหวังกับมันถึงไม่ใช่ว่าความฝันเราแต่เป็นความฝันของพี่เราหวังเราทำงานส่งไปส่งไปให้พี่เรียนมันก็เป็นกระดาษใบหนึ่งที่เราเห็นแล้วก็ยิ้มแค่นี้
วางไว้ที่บ้าน ครับ ต่อไปเราเป็นเสาหลักแล้ว
เราเป็นเสาหลักเราก็ต้องท้อไม่ได้ถึงโรคที่เราเป็นมันจะหนัก
ครับ
เราก็ยังดีกว่าพี่ชาย เรายังทำงานได้มีเงินเดือน
อืม
ถึงมันจะเป็นเงินน้อยนิดแต่ก็เป็นหยาดเหงื่อแรงงานของเรา ส่งไปไม่ได้สำคัญหรอกว่าเขาจะใช้ยังไงคือเราอยากให้สิ่งดีๆกับครอบครัวเรา
อืม
ไม่ใช่ว่าเราจะทำงานแล้วได้เงินกินอยู่อย่างสบาย
เก็บไว้ให้เราบำเลอบำรุงตัวเอง
ใช่นั่นมันไม่ใช่ความสุขการที่หนูจะเดินไปข้างหน้าหนูต้องเอาครอบครัวหนูไปด้วย ไม่ว่ามันจะไปถึงหรือไม่ถึงจุดหมายเราก็จะไปด้วยกัน เพราะชีวิตของพวกเรามันไม่บอกไม่ได้ว่าจะตายวันไหนใครจะตายก่อน เราจะกอดคอกันไปไม่ว่าใครจะเป็นไรในช่วงเวลาที่เราเดินทางเราก็จะมีความสุขว่าเราได้ทำดีที่สุดแล้ว
อืม เอ่อเท่าที่ฟังมาก็ผมก็คิดไม่ออกว่าจะมีทำดีกว่านี้ได้อย่างไรน้องทำดีที่สุดแล้วจริงๆนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น บางทีเวลาเราชมรายการหรือดูละครก็ได้ลองย้อนกลับไปดูตัวเองนะครับ ท่านผู้ชมผมเองหรือคุณเราพาครอบครัวพาคนที่เรารักไปด้วยกันเราทำดีที่สุดหรือยัง น้องกฐินทำดีที่สุดแล้ว ถ้ายังไม่เห็นภาพนะครับจะพาท่านผู้ชมไปที่บ้านของน้องกฐินที่จังหวัดอุบลราชธานีไปดูว่าชีวิตที่นั่นครอบครัวที่นั่นเป็นอย่างไร
พี่ดูและคุณผู้ชมครับตอนนี้เคนโดอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีอยู่ที่บ้านของน้องกฐินนะครับวันนี้เราจะได้ไปพูดคุยกับครอบครัวของน้องกฐินกันแต่ออกตัวก่อนนะครับว่ามื้อนี้ผมอาจจะต้องเว้าอีสานนำเพราะว่าแม่ของน้องกฐินเพิ่นเว้าอีสานครับ สวัสดีครับพี่ชายน้องกฐินป่ะครับเนี่ย
สวัสดีครับ ครับ
โอ้พี่ชายที่น้องกฐินเล่าให้เราฟังนะครับว่าป่วย
ป่วยเป็นโรคไตวายเรื้อรัง
ครับ รู้ตัวว่าป่วยนี่มานานแล้วยังครับเนี่ย
อ่าตอนที่เรียนกำลังจะจบครับ
ครับ
เรียนจบมหาลัยก็ก็รู้สึกว่าอ่าจะป่วยทีนี้เราไปตรวจเลือดแล้วเจอแล้วก็รักษากินยาไปเรื่อยๆ
อืม ครับ
ครับแต่พอเรียนจบประมาณปีสองปีแล้วทีนี้มันมีอาการมันมีรู้สึกบวมตัวบวมแล้วก็เหนื่อย
อืม ครับครับ ครับ
แล้วก็แบบว่าความดันสูงขึ้นแล้วก็เราไปตรวจไปตรวจทีนี้เขาบอกว่าเป็นโรคไตระยะสุดท้ายแล้ว
อืม
ก็ต้อง
อืม
ทำการรักษา
ครับ
ล้างไตทางช่องท้องเพราะว่าค่าใช้จ่ายจะน้อยมากแล้วก็เราสามารถทำเองที่บ้านได้
ครับ แต่ก็ต้องอดทนหน่อยเพราะว่าเห็นว่าต้องล้างวันหนึ่งหลายครั้ง
ต้องอดทน วันหนึ่งสี่ครั้งครับ
ตอนนั้นความรู้สึกมันเป็นยังไงฮะ
ตอนรู้สึกตอนแรกก็คือท้อแล้วก็หมดอะไรตายอยากครับแล้วก็ไม่อยากทำอะไรก็คือแบบว่าทำไมเรามีโอกาสได้เรียนหนังสือแล้วเราแทนที่จะ
ครับ
เป็นตัวตั้งตัวตีของครอบครัวแทนที่จะได้มาพัฒนาแทนที่จะได้ไปแบบช่วยครอบครัว
ครับ
แต่เราไม่ได้ช่วยในส่วนนี้เพราะว่าเราเราเราป่วยซึ่งซึ่งมันเป็นระยะสุดท้ายแล้วนะครับ
ผมเจอคุณแม่แล้วครับคุณผู้ชมครับ อีแม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้เห็ดหยังอยู่เนาะนี่
ลกกา
บ่โอ้ ไปขอลกน้ำเด้อ <laughs> ลกไปเว้ากันไปเนาะ
ค่ะ
โอ้กาบ่ค่อยงามปานใดเนาะปีนี้เนาะ
กาบ่งามมันเป็นโรค
โอ้ครับครับ ค่าใช้จ่ายนี่ต่อปีนี่ได้เท่าใดแม่นี่รายได้นี่ที่เฮ็ดหน้ากันอยู่นี่
สองหมื่น
สองหมื่นต่อปี
สองหมื่นต่อปี
ก็คือแม่ได้เงินจากการเฮ็ดหน้ามาเอาไปรักษาลูกชายเดือนหนึ่งแม่ต้องใช้เงินเท่าใดดูแลทั้งตาดูดูแลพี่ชายนำแล้วก็ค่าใช้จ่ายในบ้านนี่
ตัดด้วยกัน ก็ประมาณที่ห้าพัน
สี่ห้าพัน ก็บ่พอดอกถ้ากถ้ากฐินบ่ให้มานี่โอ้โห
ก็บ่พอดอก ถ้ากฐินก็บ่พอ
ครับในฐานะที่แม่เป็นแม่เนาะมีลูกสองคนป่วยเบิดจังซี่
ค่ะ
ความรู้สึกของคุณแม่นี่ตอนนี้มันเป็นจังไดเนี่ย
แม่ก็เสียใจอยู่คือไปเห็นลูกเพิ่นก็โอ้ยลูกตกป่วยเนาะแม่ก็แค้นก็อันนี้
อืม
ไปงานศพงานหยังยามใดบัดน้อผัดสิว่าลูกแม่เป็นน้อผัดสิว่าแม่ก็คิดไป
คือ
คิดไว้คิดสภาพ
ไปงานศพก็ย่านจะ
ก็ย้านถูกลูกโตก็สิจั่งซี้ล่ะเนาะก็ย้าน
อืม
เพราะว่าเพิ่นเป็นไตวายระยะสุดท้ายแม่ก็คิดไปก็คิดไปคิดมาก็
ก็บ่
สู้ไป
โอ้แม่หัวใจเข้มแข็งหลายเด้นี่
ก็เข้มอยู่ถ้าถ้าแม่อันอันนี้หลายแม่ก็สิป่วยลงไปอีกก็สิบ่มีผู้เบิ่งอีก
ครับ ตอน
แม่ก็เลยตัดสินใจอันนี้
ตอนนี้เหมือนแม่เฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดอยู่ผู้เดียวหนักมาก
ค่ะ
กำลังใจความหวังกับลูกทั้งสองคนเนี่ย คุณแม่หวัง หวังอีหยังในตัวลูกบ้างตอนนี้
หวังภูมิใจในตัวลูก
ครับ
อยากขอบคุณลูกอยากอัน ดีใจมากลูกทำได้ให้แม่ส่ำนี้
ก็คือกฐินป่วยแต่เฮ็ดซ้ำนี่
คือกฐินแต่เฮ็ดส่ำนี้แม่ก็ดีใจ
ก็ถือว่าโชคดีของการมีลูกดีแล้ว
ดีใจ
ครับ อืม
สงสารลูกก็เฮ็ดจั่งใดบ่ได้
อืม อืม
สงสารกฐิน
อืม
เพิ่นเป็นผู้หญิงบ้านเพิ่นก็มารับผิดชอบแทนที่สิได้อ้าย
ครับ
อันนี้ซอยอ้ายก็มาเป็นจั่งซี้
อืม อืม
ก็มารับผิดชอบแม่ยังมีตาอีก
ครับ
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วถ้าคิดว่าอ่าหมดแล้วมั้ง เจอมาขนาดนี้หมดแล้วมั้งก็ยังไม่หมดอีกเพราะว่าสิ่งที่เธอเป็นเธอก็ยังสามารถ หมายถึงว่าสิ่งที่เธอมีแค่น้อยนิดเนี่ยแทบจะไม่พอใช้จ่ายกันในครอบครัวก็ยังแบ่งปันให้คนอื่นได้อีกเพราะฉะนั้นเวลาคนคิดจะช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อตัวเองสบายแล้วลองเปลี่ยนความคิดใหม่นะครับคุณกฐินยังไม่เคยสบายแต่ช่วยเหลือผู้อื่น ผู้อื่นที่ว่าคือใครครับ